โอ้คุณกระบะมี
คุณกระบะ
คุณกระบะเด้อ
กระบะกระบกใช่ไหม
กระบกกระบุง
เออนั่นแหละคุณกระบะกระบกกระบุงโอ้
แล้วก็ตอนนี้เป็นจีราแล้ว ตอนนี้เป็นคุณจีราแล้ว
บอก
กระบวยกระบวย
คุณกระบวยเดี๋ยวไม่ได้บอก
ตอนนั้นน่ะน้ำน้ำตาลเนาะก็แล้วก็ มันเยอะ คุณ
วันนั้นแซวแกบอกว่า
รู้นะคะรู้นะคะ
พี่กระบะต่อไปก็เอากระด้งมากันแล้วกัน
<laughs>
อ่าไม่น้อยเขา
มันไม่ได้เป็น
ขอบคุณ
เอา
กระหังก็แล้วกันใช่ไหม
นะคะ
โปสารไง
อืมนี่นะคะ แม่ออฟพ่อเปาก็มาแล้วเด้อ มากินลิ้นจี่คุณกระบะแล้วเด้อมาเด้อ
พ่อพื้นทำละเขาบอกว่าไม่ได้ยินอะไรโอ้โหเหนื่อย
แล้วเห็นแล้วบอกไอ้ฟาแวง
เขาโทรมาแล้วเหรอ เมื่อกี้เขาโทรมาใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
คนนี้แหละคนนี้
ไฮโท
แล้วเขาเขายังไม่มีไลน์ใช่ไหม
เออนั่นแหละพ่อฟื้นทำแล้วมันบอกขึ้น มันขึ้นอยู่แต่แกบอกว่ามันพุ่นพุ่นพุ่น
กระโปรงสามใช่ไหม กระโปรงเบอร์สามนะ
แอดมินน้อยมาละหุ่นนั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 ่น
เอาแล้ว
ไปหาคลิปกันด้วยคลิปนึง
กินแบบไปใส่ลิ้นจี่เขาเลี้ยง
คนละ โอ้เมย์ไม่ได้มาไม่เป็นเผลอ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะเห็นไหมคะ
บ่ได้ไปตีบอกโอ้เบาเนี่ยเด้อตีออกน่ะ
มาเยอะเลยเนาะ
อันอันละอัน
โอ้ทุกวันนี้หนูก็เบาพอแหงแล้ว
มากินด้วยกันค่ะมีท่านพ่อเปาก็มาแล้วก็มี
ถ้าอันนั้นน่าจะเหมือนนุ่น
แม่ออฟก็มาหลายคนเนาะมากินด้วยกันนะคะ มากินค่ะ มากินลิ้นจี่ที่คุณกระบะเลี้ยงเนาะ
สวัสดีค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบท่านนะคะ อยู่ช่องสมอชาแนลอีกช่องหนึ่งก็ร้อยเก้าสิบ
ขอบคุณสามท่านนะคะขอบคุณสามท่านนะคะ
กระโปรง
คุณกระบะคะ
ห้าท่านนะคะ
ไม่ซื้อกระโปรงช่วยแม่เหรอกระโปรงกางเกงเสื้อคลุมนะคะ คุณกระบะ
<laughs>
แอดทิปดูแอด
ป้าคำใสก็อยากขาย
ดู เอฟ ซี ด้วยเด้อ
กระโปรง
รอมานานแล้วนะคะอยากขายกระโปรงบ้าง
ขอบคุณสองร้อยแปดสิบท่านนะคะขอบคุณ
เออค่ะค่ะค่ะ
นอนรอนั่งรอ
หนึ่งร้อยท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณกระบะนะคะ
คุณบัว คนเดิม สวัสดีค่ะ
มาเด้อนี่ค่ะอิ่ม อิ่มกันทุกคนเนาะเพราะว่าซื้อให้สามโลเนาะคุณกระบะก็ซื้อให้สามโล
สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีคุณภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
ก็อันเดิมเนาะ
ก็ส่งรูปให้เขาดิ
โอ้ยแม่โทรไปหลายเอาโทรสิค่อยแล้วว่าค่อยรับแล้วแต่เขา
ถ่ายรูปส่งให้เขานะ
โทรแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ยินไม่เห็นเออ
อ๋อไม่ได้ยิน
คลิปนี้นะคะเห็นไหม
ไม่ลงข่าวแล้ว
ไม่เห็นไม่เด้ง
คะพ่อเปาแม่ออฟเนาะมาอยู่ด้วยกัน
เออฟังนะฟังนะฟังนะเสือ ค่อยแล้วว่าแกรับไม่เป็นบอ ตูมตามก็บอกว่าใช่อันนี้แหละแม่ถึงมาถามเสือนะว่ามันเป็นเพราะอะไร
เขาไม่เอาอะสิเขาถึงไม่รับ
คุณยุพินคุณกาญจนาสวัสดีนะคะคุณบัวลา
เออแล้วแล้ว ผู้เชี่ยวชาญจะพูดยังไง
ลิ้นจีกินเสร็จกินน้ำตาล ด้วยเด้อร้อนไงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะพี่
ปิดหูเลย เรามา
ไม่เห็นคนรับสาย
เอานั้นไผอยู่ร้านหานยาย
ขอบคุณนะคะ คุณกระบะเห็นไหม ได้กินกันทุกคนเนาะ
บ่มี
มาเหียง
ชักน้อยพัดอันนั้นอันนี้อีกแล้วสิฮิปแลนด์ฮิปแลนด์สิ
มาธุระ
มันย่ำอาบน้ำมันทั่วให้เผาเผาโอ้
เปล่าก็ย่าดอกอันหูจักแล้วว่าไปแล้ว
มันเมื่อไปแล้ว
อืมบ่เห็นแล้วเนาะ
อ๋อสงสัยเพื่อนไม่ได้รับไลน์
นั่นแหละ
มันต้องรับไลน์ก่อน
ยังว่าค่อยเป็น
บอกว่ากดเป็นอัน นั้นเพื่อนก่อน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ให้กดเพิ่มเพื่อนก่อน
นั่นแหละแกก็บอกว่าไม่เห็นเด้งดัง
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ
คุณสวายสวัสดีค่ะ
ฟังนะฟังนะ บอกให้เขาด้วยผู้เชี่ยว
add ไลน์ไปหาเขาสิเบอร์เขาน่ะ add ไลน์ไปหาเขา
ได้แล้ว ยายสมอนอยู่ที่
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะ
อย่าออกความเห็น
อ้าวฮัลโหลหน่อยสิ
ไม่รู้ว่าแม่ฝากอะไรไปแล้วล่ะ
ครับผมเสือครับ
วันนี้
ครับเสือ add ไลน์ไปแล้วนะฮะแต่สงสัยทางทางฝั่งนู้นยังไม่ได้รับเพิ่มเพื่อนนะฮะมันก็เลยโทรไม่ติดนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีเช่นกันนะคะพี่แอด
เหรอผมผมส่งสติกเกอร์ไปเป็นสิบแล้วอ่ะ
อะไรเนาะสวัสดีครับ คุณแอด
ตุมตามก็ว่า
คุณสวัย
อืม
ใช่
สวัสดีค่ะพี่แอดนี่จากคุณสวัสดีจ้าโอออโต้
อืม
นี่นะคะ มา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 ฝั่งนี้มาขายลิ้นจี่เหมือนเดิม
งั้นงั้นพี่ add ไลน์เสือมาก็ได้
ลิ้นจี่มันเยอะค่ะ
ครับ
ขอบคุณเช่นกันหวานมากเลยนะคะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ใครได้กินเนาะ มันหวานหวานนะคะ
แสดงว่าตุมตามปิดระบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวัย
ขอบคุณเก้าท่านนะค
ห้าหนึ่งห้า
สวัสดีจ้าพี่แอด
ะ มาเด้อมาเด้อ
แปดห้าสี่ห้า
คุณประสิทธิ์มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ จ้าพ่อกาแฟค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ
เบอร์โทรและไลน์เดียวกันครับเมมเบอร์โทรมันก็ขึ้นไลน์เหมือนกันของเสือ
กาแฟแล้วก็ออกเดินทาง
เดินทางไปไหน
เดินทางไปไหนไม่เอา
สวัสดีนะคะสวัสดี
ไปซื้อนี่นะนี่มาปลูกไว้ขายบ้านไรผู้หลวงเลยนี่
อ๋อไปซื้อ
<laughs>
เยี่ยม
เอาพัน
ลิ้นจี่
เอาพันที่มันหวานหวานเด้อ
แม่จะไปเอาพันนอพอหนึ่ง
พันนพหนึ่ง
อืม นั่นแหละหวาน
มันใหญ่มันหวานเหรอคะ
แม่จะไปวันไหน
จากนครพนมบ่
แม่จะไปซื้อลิ้นจี้มันนี่นะ
ไม่วันนี้จะแม่จะไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ไปซื้อลิ้นจี่ไปรอบทั่วโลก
อืม
ตามปิดไว้แล้ว
ไป
ไม่
ค่ะ
นะคะแม่ออฟก็จะไปซื้อลิ้นจี่มาขายแข่งแม่บุญถินแล้วนะคะ
งั้นก็ต้องเอา
แต่แม่บุญถินได้ขายแล้วแม่ออฟเพิ่งจะไปซื้อ
โอ้ยปลูกมันก็ปลูกง่ายลิ้นจี่นะปลูกง่ายที่สุด
ก็ปลูกง่าย ก็ประมาณ
ดินเขา
สามปี
ง่ายอยู่บ่แม่ดา
ง่ายที่สุดลิ้นจี่นะปลูกยังไงก็ขึ้น
อืม
เอา
บอก
ของค่อยนะสามปีได้ได้เก็บแล้ว
เหรอ เอาเหรอโอ้ทาง
บอกมา
แต่ว่า
งานหาพันธุ์ลิ้นจี่มาปลูกดีกว่า
แล้วเจ้าซื้อพันธุ์อะไรจ้ามาปลูก
ค่อยไปอบรมเอาที่บ้าน
เขาบอกว่าลิ้นจี่ปลูกง่ายนะทุกคน
นอพอหนึ่ง
แม่ใหญ่
นานกเขา
บอก นอพอหนึ่งบอก
อืม
แม่ใหญ่
นั่นแหละนอพอหนึ่งนั่นแหละ
ลิ้นจี่น่ะ ปลูกง่ายโตไวแต่สำคัญว่าจะออกลูกไหม
ป้า พ่อผู้ใหญ่ เม็ดนั้นเจ้าอย่า
ออก
มันก็ออกแล้วเพราะเขาตอนกิ่งไง
ทิ่มเด้อเขาจะไปปลูก
ออกออก
แต่เม็ดมันจะไม่ปลูกเราไปเอาที่ขอ
เขาจะไปปลูกไว้ตรงนั้นแหละแถว
ป
นี่แหละ
ทอ
ยางไม่ถ้าตอน
ี ปีแรกนะออก
คืนแล้วเม็ดมัน
อืม
ปีต่อไปเนี่ยจะไม่ค่อยออกลูก
คืนแล้ว
หรือว่ารอดูแลไม่ถูก
ค่อยปลูกมาประมาณสามปีนี้แหละ
พ่อผู้ใหญ่แม่
ก็ได้แล้ว
ไม่ต้อง
จะไป
ได้กินแล้ว
อาตัดออกนะคะ
ไปขายลิ้นจี่
สามปีอะไร
ความ
ไล่ปูหลวง
สามปีนะออกแล้วได้กินแล้ว
แม่จะให้มันออกมา
แต่ว่ามันยังไม่ดุ
คือถุงไป
นอพอหนึ่ง
ต้นมันจะใหญ่เหมือนกันนะคะมะแงวกับต้นลิ้นจี่ต้นต้นใหญ่แข็งแรงโตไว
แต่มันจะแตก ทำไมมันแตกทุกอยากจะแตกแค่ไหน
ตัวเดิมเนี่ยไปเป็น
โอ้
ปลูก
เม็ด
ได้ยินอยู่ต้องเข้าไปดูที่ยูทูบเขาบอกว่า
ยังไงก็ง่ายปลูกยังไงก็ง่าย
อืม
มันจะไม่แตกก็มีวิธี
ยังไม่ได้สุกก็แตกแล้ว มันกรอบ
โอ
โอ้มันยิ่งกินก่อนเขาว่าบอก
้ยต้นนี้ใหญ่ที่สุด
<laughs> แล้วยิ่งบ่ให้กินได้ข่อยให้ลูกข่อยกินก่อนแต่มันแตกก่อนแล้ว
ปุ๋ยมันอยู่กับปุ๋ย
มันอยู่ที่ปุ๋ยด้วยเขาบอก
อืม แล้วก็มันก็จะเป็นแบบรสรสฝาด
ถ้าคุณเป็น
อ๋อแม่ดาแม่
ฝาด
เงาะ
อืม
ดา
จ๋า
สั่งขี้วัวแหน
อ้าว สั่งขี้วัวแล้วแม่ออฟ
อ๋อ มันไม่มีค่ะมันเปียก
โอ้ยตายแล้วเนาะเขาไป
ค่ะมันเปียกค่ะ
อืม
มันไม่ใช่ข้าวหน้าฝนหรอกแต่ว่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ
ต้องไปซื้อแถวไหนขี้วัวเนาะ
แม่ออฟจะไปซื้อพันลิ้นจี่มาปลูกแล้วนะคะ แต่ของแม่ถินได้ขายแล้ว <laughs> หวานมากเลยเนาะ
โอ้ยคันคอ กินลิ้นจี่ก็ไม่ได้
แถวแถวบ้านเราก็ปลูกได้นะคะ เพราะว่าแม่ถินเคยปลูก
แค่แค่
ตอนนี้แม่ถินปลูกทุเรียนแล้วนะคะ ทุเรียนก็ปลูกแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณมิ
เดี๋ยว
แม่ดา
กินลิ้นจี่เยอะ
ก็คงจะได้เอาทุเรียนมาขายแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าแม่ดา
<laughs> มะพร้าวน้ำหอมแม่ถินก็ปลูกแล้ว ทุเรียนก็ปลูกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เอามาขายที่ตลาดน้อยเนาะ
โอ้ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวเอาให้ ลิ้นจี่ละคร
มาเด้อมาเด้อ ใครจะมาเป็นบ้านคนสวนก็มาเด้อ เพราะว่าทุเรียนก็ปลูกแล้ว มะพร้าวน้ำหอมก็ปลูกแล้ว
ขอบคุณนะคะยี่สิบห้าท่านนะคะ
ลิ้นจี่ก็มีแล้วส้มโอก็มีแล้วเงาะก็มีแล้วนะมีเยอะตอนนี้
ปลูกลิ้นจี่นะคะโตง่ายโตไว
สมัครสวนแม่ถินใช่ไหม
อืม ค่ะ คุณละออจะมาเป็นคนสวนแม่ถิน
ไม่ต้อง
ป้า
คุณละออน่ะเหมาทุกวันแต่อยากจะมาเป็นคนสวน <laughs> นั่นแหละเขาก็หยอกหยอกว่าจะมาดูแลสวนให้แม่ถิน
โอ้คุณรอเพิ่งเป็นคุณนายแล้ว คุณรอน่ะไปทุกช่อง แกน่ะไปช่วยอุดหนุนทุกช่องน่ารักมาก
อืม แล้วก็ซื้อทุกวัน
อืม
อืม สายบุญ
โอ้ยอย่าลืมซื้ออันเมล็ดทานตะวันแม่เดี๋ยวมื้อแรงนี่
สวัสดีค่ะคุณ
อืม
สิเอามาขาย
เพราะว่าสายบุญนะคุณละออ
เดี๋ยวจะให้ซื้อเอาไปหาเก็บตามบ้านยูทูบเบอร์ทีละคนนี่
อ้าวได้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 เนาะเดี๋ยวเขาขาย
เดี๋ยวแม่มาค่อยแพ็ควันนี้ไปหาซื้อมามาปลูกก่อน
อ้าว เสือกินลิ้นจี่หวานเกิน
ตลาด
โอ้เดี๋ยวแม่เอามาว่างเฮ้อหนูหน้าขายเฮ้อซื้อขาย
หวานเกิน
หวานเกินนะลิ้นจี่หวานจนไอนะ
เฮ้อ
เดี๋ยวจะได้เอาชะอมมาแกงให้กินแล้ว
เอามาเถอะแม่ยังมีทันแพ็ค
มาไปไปเอาโชคมาไป
ขายกับปลาแห้งนี่
นั่นละแม่เดี๋ยวเฮ้อยายฮันนี่ขาย
เอาชะอมมาแกงแก้ไอแล้ว เพราะว่ากินกินลิ้นจี่หวานเกิน
แพ็คยี่สิบโลเมื่อกี้เนี่ยนะกำลังจะไปส่ง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะมาขายลิ้นจี่ต่อนะคะ
โล รออนุวัฒน์
ลิ้นจี่ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ลิ้นจี่มันเยอะ
นี่สมอนก็แซ่บแต่วันนี้สมอนก็เล็งมาแล้วนี่
แซ่บแซ่บค่ะ
เออพอ กินแล้วไม่ไม่อยากเลิกแล้วมัน
ขอบคุณ
ถ้าใครกิน
มัน
อืม
แล้วหยุดไม่ได้เลย
ได้มันมันมันมากเลย
หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
นี่
สวัสดีสามร้อยหกสิบท่านนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจุฬารัตน์สวัสดีครับผม
อ่าทานเม็ดทานตะวันนะคะ
เพื่อสุขภาพ
พี่วัน
ซื้อลิ้นจี่
เพื่อ
สวัสดีครับผม
ช่วยแม่ถินด้วยนะคะ ตอนนี้ยังเหลือเยอะค่ะ